ทุกท่านคงจะจำกันได้นะครับ ว่าก่อนหน้านี้พี่บำแล้วก็ทีมงานออกไปจับหญิงชาวกัมพูชาคนหนึ่งขณะกำลังขายไอศครีมยี่ห้อดังในบริเวณปากทางเข้าตลาดในช่วงบ่ายนะครับ แล้วก็ออกมามาซักถามความเป็นมาเป็นไปว่าเป็นยังไงผู้ที่เป็นแม่นะครับ ก็โทรเข้ามา
เบอร์แม่เหรอ
นี่ค่ะ ไม่แน่ใจเบอร์แม่หรือเปล่าพ่อโทรเข้ามา
ทำไมไม่โทรกลับล่ะ
โทรไม่มีเงินค่ะ
ฮัลโหล
เปิด phone เปิด phone
ติ๊กมาบังเลยเอา
ទូរស័ព្ទអូនអស់លុយហើយ
มาบังเลยเอา
បិទនេះណាចាំចាំចាំ ទេមកលេខអូនវិញ ហ៎
เออ เอาพี่พี่ผมจำกระดาษมามันก็ตกนอเรียนที่จับตะกี้ไอ้มันก็เรียน
បានហើយ
ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะพี่
มาขายอีกนะ ถ้าขายอีกได้ตามไปจับให้หมดเลย
จ้าพี่ค่ะจ้าทำพี่ค่ะขอขอสอบถามหน่อยได้ไหม
ไม่คุยไม่คุยพี่พี่จะไปจับอย่างเดียว พี่จับให้หมดเลย
ค่ะ
เท่าแก่ชื่ออะไรครับ
ชื่อกอย
ชื่อก้อยเหรอ
ใช่ค่ะ
ខ្ញុំក៏ អយ
ชื่อก้อย ก้อยเหรอ
จ้า
คนไทยเหรอ
คนไทยค่ะ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงเขาก็ให้เงินยืมทำพาสปอร์ต
อืม
น้องของน้องมีแต่บอลพันของกูมีพาสปอร์ตแต่ว่าจ่ายตังค์เขาแกยังไม่หมดเขาหักเดือนละสองพัน
อ๋อ
น้องเพิ่งคืนมาค่ะน้องอยู่บ้านอยู่กับยายอายุเยอะเจ็ดสิบกว่าแล้วแล้วก็
เหรอ
น้องเขาไว้แล้วน้องหนูก็เอามาด้วยอยู่บ้านไม่มีใครดูแลน้องเพิ่งมาขาย
เขาบอกว่าเขามาสองอาทิตย์แล้วนี่
ใช่คือว่ามาถึงน้องไม่ได้ขายไอไม่มีไอติม ไอติมยังไม่ได้มาส่งก็นอนประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็ออกขายให้แค่สองร้อยห้าสิบเองค่ะ
อ่าอ่า
น้องยังขายไม่เก่ง
เลยบอกน้องเขาอยู่ว่าอย่ามาขายอีกแล้วแถวๆนั้นก็อย่าขายอีกให้เจออีก
ค่ะ
ตอนนี้มีกี่คนล่ะในอำเภอ
สามคนค่ะพี่พวกยังไม่มีใครมา
แล้วอีกคนหนึ่งอยู่ไหนล่ะครับ
ไอคนนั้นถ้าแกให้เอาไอติมไปส่งที่
เขาจะขายไหมหรือว่าเขาจะกลับบ้าน
แฟนหนูเองค่ะ เดี๋ยวถ้ากลับก็ต้องไปหาลูกหมดเลยค่ะ
เอา
หนูพอพี่ขอบคุณมากนะคะ
อ๋ออ่ะ มาตอนนี้เลย
สงสารน้องมากเลยน้องเพิ่งขายได้ไม่กี่วันเอง
อ่าเห็นร้องไห้อยู่บอกเท่าแก่นะว่าไม่ต้องให้ใครมาขายตรงนี้หรอกแล้วก็พื้นที่จังหวัดไม่ต้องหรอกเดี๋ยวจับให้หมดเลย
จ้าค่ะ
ยังมีอีกหลายอำเภอต้องไปตามให้หมดเลยพวกโรตีเหมือนกัน ไม่แต่ไม่ต้องให้เท่าแก่โทรมานะ
เออประสาทจังหวัดสุรินทร์
จะ
โอเคครับ
ยังไม่ได้กินข้าวแต่เช้าเลย
เหรอ มันมีขนมอยู่ให้เขากินแบบน่าเบียวนำให้เขากิน
ไปตรวจไม่เดี๋ยวหนูไปดูข้าวก่อนนะคะเผื่อมีข้าวอะไรให้น้องกินไหม
เดินไปไป
แล้วก็ได้พูดคุยกันระยะหนึ่ง เสร็จแล้วก็ทำให้เรารู้ว่าเขามาทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกเลยมาเป็นครอบครัวนะครับ แล้วคำพูดที่เขาพูดออกมาก็คือเขาจะไม่มาขายที่นี่อีกแล้วเขาจะเดินทางกลับประเทศกัมพูชาเราก็เลยตรวจสอบไปยังหมายเลขโทรศัพท์ที่เขาโทรมาตรวจสอบอยู่หลายครั้งนะครับ ประมาณสักสี่สาหาวันที่ผ่านมาก็รู้เลยว่า ไม่มีการใช้เบอร์หมายเลขโทรศัพท์นี้อีกแล้ว อย่างน้อยก็ทำให้เราได้มีความรู้สึกว่าเขาปฏิบัติตามที่เขาพูด คือไม่มาขายของที่นี่อีกแล้วเราก็ไปตรวจสอบณจุดที่มีการขายทางชาวบ้านตรงนั้นดู ก็ไม่มีใครมาขายไอศครีมยี่ห้อนี้ตรงนั้นอีกแล้ว ก็ถือว่าโอเคเลย การปฏิบัติครั้งนี้เท่ากับว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกถึงสามตัว คือตัวผู้ต้องหาที่เป็นลูกสาวเขาเอง แล้วก็ตัวแม่แล้วก็ตัวพ่อนะครับ หมดไปสักทีสำหรับอำเภอนี้ เราก็จะต้องคืบคืบคลานไปหาที่อื่นต่อไป ยังมีเรื่องราวดีๆที่อยากจะเอามานำเสนอเล่าสู่กันฟังอีกเพียบเลยนะครับ ฝากเคาะใจแล้วก็กดติดตามตรงเครื่องหมายบวกใต้รูปโปรไฟล์ของพี่บำตรงนี้ไว้ ติดตามไว้ได้ประโยชน์แน่นอนสำหรับช่องนี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ